วิธีการลงโทษไอ้พวกข่มขืนที่ดีที่สุดอะหรอ ก็จับมันแปลงเพศให้เป็นผู้หญิงแล้วส่งไปให้คนอื่นข่มขืนซะเลย เริ่มแรกก็โกนหนวดเคราให้เกลี้ยง จากนั้นก็ใช้ยานอนหลับรมจนสลบไสล แล้วสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือยึดเครื่องมือทำมาหากินซะ ไอ้คนร้ายมันคงไม่คิดไม่ฝันหรอกว่าคนที่มันไปล่วงเกินน่ะคือลูกสาวของศัลยแพทย์ตกแต่งชื่อดัง พอตื่นขึ้นมามันเห็นส่วนที่ยาวที่สุดของร่างกายตัวเองอันตรธานหายไป ก็เกิดอาการงุนงงทำอะไรไม่ถูก ยังไม่ทันได้หายช็อก คุณหมอก็เดินเข้ามาพร้อมกล่องใบหนึ่ง คุณหมอบอกกับเธอว่าการผ่าตัดแปลงเพศประสบความสำเร็จอย่างงดงาม แต่เพื่อป้องกันไม่ให้อวัยวะส่วนล่างติดกัน ก็จำเป็นต้องใช้เครื่องขยายช่องคลอดเข้ามาช่วยนะ ด้วยสัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอดทำให้เธอต้องยอมทำตามแต่โดยดี1 เดือนผ่านไป ผลตรวจร่างกายพบว่าไอ้หนุ่มที่ตอนนี้เป็นสาวแล้ว ฝืนตัวได้ดี เธอกล้าๆกลัวๆถามคุณหมอว่าตัวเองกลับบ้านได้หรือยัง แต่คำตอบที่ได้รับทำให้เธอสิ้นหวัง คุณหมอเผยตัวตนที่แท้จริงว่าเขาคือพ่อของเหยื่อที่ถูกข่มขืน ไอ้คนร้ายเพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองไปหาเรื่องกับใครเข้าแล้ว คราวนี้คุณหมอจะจัดการให้เธอเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ เมื่อต้องเจอกับผิวหยาบกร้านของผู้ชาย คุณหมอผู้มีวิชาการแพทย์เป็นเลิศจึงทำการทดลองพันธุกรรม โดยการสกัดเซลล์จากผิวหนังหมู เพื่อพัฒนาผิวหนังเทียมชนิดใหม่ หลังจากการทดลองปลูกถ่ายหลายต่อหลายครั้ง ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จในการปลูกถ่ายผิวหนังเทียมลงบนร่างกายของเธอ ผิวหนังเทียมรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เนียนนุ่มเท่านั้น แต่ยังทนทานต่อความร้อนได้เป็นหมื่นองศา และที่เด็ดกว่านั้นคือ มันไม่ปล่อยความร้อนออกมาเลยแม้แต่น้อยทำให้แมลงอย่างยุงไม่มากัดต่อย ซึ่งช่วยป้องกันโรคได้หลายชนิด แก้ปัญหาผิวได้แล้ว คุณหมอยังบังคับให้เธอต้องสวมชุดกระชับสัดส่วนรัดติ้วทุกวัน เพื่อให้รูปร่างใกล้เคียงผู้หญิงมากที่สุด ตอนนี้ไอ้หนุ่มที่โดนย่ำยี คิดอย่างเดียวคือหาทางหนี อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่คุณหมอกำลังช่วยรูดซิปชุดให้เธอจู่ๆเธอก็ฉวยโอกาสทำร้ายคุณหมอ จากนั้นก็คว้ากุญแจในกระเป๋ากางเกงคุณหมอแล้ววิ่งหนีออกจากห้องอย่างรวดเร็ว แต่ไม่นานเธอก็รู้ว่าทั้งหมดนี้มันไร้ประโยชน์เพราะประตูหลักของบ้านได้ถูกติดตั้งระบบล็อกควบคุมระยะไกลไว้แล้ว เพียงแค่คุณหมอกดรีโมทประตูก็ถูกล็อกแน่นหนา เมื่อเห็นว่าหนีไม่พ้นไอ้หนุ่มในร่างสาวก็คิดจะจบชีวิตตัวเองด้วยการเอามีดปาดคอ แต่สิ่งที่เธอคาดไม่ถึงคือนอกจากทักษะศัลยกรรมตกแต่งที่เหนือชั้นแล้วฝีมือการช่วยชีวิตของคุณหมอก็สุดยอดไม่แพ้กันเพียงไม่กี่นาทีไอ้หนุ่มก็ถูกช่วยชีวิตกลับมาได้ 30 วันต่อมาเมื่อคุณหมอถอดหน้ากากบนใบหน้าของเธอออกเธอก็ตกตะลึงกับภาพที่เห็นชายที่ผ่านการผ่าตัดมานั้นดูเป็นผู้หญิงยิ่งกว่าผู้หญิงเสียอีกนี่มันฝีมือของพระเจ้าหรือนี่คุณหมอตัดสินใจตั้งชื่อใหม่ให้เธอว่าวิเวียนวีเอราและส่งชุดเดรสลายดอกไม้ไปให้เป็นระยะระยะแต่ทุกครั้งวิเวียนก็จะฉีกมันเป็นชิ้นๆเพื่อแสดงความไม่พอใจและความเกลียดชังดังนั้นคุณหมอจึงเปลี่ยนของขวัญเป็นลิปสติกแทนแต่ก็ยังถูกวิเวียนปฏิเสธอยู่ดีเพื่อป้องกันไม่ให้เธอสร้างเรื่องวุ่นวายในบ้านคุณหมอจึงลงทุนจ้างพ่อบ้านมืออาชีพมาดูแลและกำชับพ่อบ้านว่าทุกครั้งที่ป้อนอาหารให้วิเวียนจะต้องใส่ผงยาพิเศษที่กำหนดไว้ด้วย2 เดือนผ่านไปคุณหมอได้ตรวจร่างกายของวิเวียนอีกครั้งและพบว่าผิวของเธอนุ่มนวลละเอียดอ่อนแถมร่างกายก็แทบจะไม่ต่างจากผู้หญิงแล้วสิ่งนี้ทำให้คุณหมอรู้สึกตื่นเต้นทุกๆวันหลังเลิกงานคุณหมอจะกลับบ้านเป็นคนแรกเพื่อส่องกล้องวงจรปิดชื่นชมวิเวียนแต่ชีวิตที่สงบสุขก็อยู่ได้ไม่นานวันหนึ่งเจสันลูกชายของพ่อบ้านก็บุกเข้ามาเขาหลอกคุณหมอให้เปิดประตูบ้านโดยอ้างว่าคิดถึงแม่แต่ไม่นานในโทรทัศน์ก็มีข่าวอาชญากรรมของเจสันพ่อบ้านผู้สูงวัยที่เริ่มรู้สึกถึงอันตรายก็พยายามจะไล่เจสันออกไปในจังหวะที่เจสันลุกไปหาเครื่องดื่มเขาก็บังเอิญเห็นภาพของวิเวียนในจอโทรทัศน์วงจรปิดรูปร่างที่เย้ายวนและใบหน้าที่งดงามทำให้ความปรารถนาของเจสันถูกจุดขึ้นมาทันที